ผมทำเรื่องกลิ่นกลิ่นหอมมันเป็นส่วนหนึ่งของเราแต่ไม่ใช่ทั้งหมด กลิ่นทุกชนิดมันดีหมดกลิ่นอับกลิ่นเชื้อรากลิ่นซีเมนต์เราสนใจกลิ่นทั้งหมดเพราะจริงๆเรามองกลิ่นเป็นเรื่องของการประโลมข้างในของตัวเราเอง
หลายคนซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาไว้ในห้องนอน ซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาไว้ในรถยนต์ ผมเป็นหนึ่งในนั้น
นี่แหละครับถุงหอมที่เบอร์เอาไปใส่ในรถ
นี่คือ Product Hero
เป็นฮีโร่นะครับ
ปัจจุบันได้ข่าวว่าสร้างรายได้จากเครื่องหอมได้มากกว่า 200 ล้านบาทต่อปี
ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
เดี๋ยวมันขายดีเพราะอะไรครับ
สมัยนั้นไม่มีร้านไหนที่จะมีเทียนหอมธูปหอมเราก็เป็นร้านแรกที่เริ่ม ผมเป็นแค่เด็กเพ้อเจ้อคนหนึ่งเห็นว่าชีวิตตอนเด็กของตัวเองมันสวยงามแล้วมันยอดเยี่ยมไม่อยากเล่าแล้วเผอิญมันเล่าผ่านกลิ่นเหล่านี้แหละ
แสดงว่ากลิ่นที่ประทับใจสำหรับพี่คือความทรงจำ
ใช่ถูกต้องครับ